แอปเปิลไซเดอร์กินให้ถูกต้อง ได้ประโยชน์มากมาย แอปเปิ้ลไซเดอร์ ไวเนก้า คือน้ำส้มสายชูหมักจากผลแอปเปิล มีคุณสมบัติเป็นกรดสูง รสเปรี้ยวจัด มีส่วนประกอบของกรด 5% มีสีเหลืองคล้ายสีชา มีส่วนประกอบของธาตุโพแทสเซียมสูง ซึ่งธาตุโพแทสเซียม มีคุณสมบัติช่วยในการแบ่งเซลล์ ถ้าร่างกายขาดธาตุนี้ ร่างกายจะมีอาการผิดปกติคือ เติบโตช้า แก่เกินวัย ผมร่วงและหงอกเร็วและอื่นๆ และแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้ายังประกอบด้วยธาตุอาหารกว่า 30 ชนิด มีวิตามินมากกว่า 6 ชนิด มีกรดอะมิโนและสารเพคติน ล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเป็นยาอีกด้วยคือ เป็นพวกยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อ และมีเอนไซม์หลายชนิดรวมอยู่ด้วยแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้าช่วยร่างกายได้หลายประการกล่าวคือ ชะลอความแก่ ช่วยให้เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ ช่วยย่อยอาหาร คือช่วยระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยระบบหายใจ แก้ไซนัส แก้เจ็บคอ แก้หวัด แก้การเกิดเสมหะ ช่วยลดน้ำหนักได้ดี ช่วยลดการปวดข้อ แก้โรคคัน กำจัดรังแค แก้ผมแตกปลาย ช่วยความจำให้ดีขึ้น ป้องกันโลหิตจาง แก้อ่อนเพลียแอปเปิ้ลไซเดอร์ไวเนก้าเจือจาง ช่วยลดน้ำหนัก โดยการเผาผลาญขับของเสียออกจากร่างกาย ในความเป็นจริง ใช้แอปเปิ้ลไซเดอร์ไวเนก้าเพียงอย่างเดียวลดน้ำหนัก อาจไม่ปลอดภัย ควรใช้แอปเปิ้ลไซเดอร์ไวเนก้าร่วมกับน้ำผึ้ง และรับประทานอาหารจำพวกที่มีส่วนประกอบของแป้งและน้ำตาล กินเนื้อสัตว์ที่ปราศจากไขมัน หรือมีไขมันน้อยที่สุดจึงลดน้ำหนักได้ผลกินแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้าลดอยากอาหาร น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ช่วยควบคุมความอยากอาหารโดยเฉพาะตอนหิว ไม่ให้กินมากจนเกินพิกัด ช่วยลดน้ำหนักทางอ้อม นายแพทย์แอนดรูไวท์แนะนำให้กินน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ 1 ช้อนชา ผสมน้ำ 1-2 แก้วก่อนมื้ออาหาร เพื่อลดความอยากอาหาร ช่วยให้กินอาหารปริมาณลดลง น้ำหนักตัวจึงลดลงตาม นอกจากนี้ อาจารย์สาธิตอินทรกำแหง กูรูต้นตำรับชีวจิต ยังแนะนำให้กินน้ำส้มแอปเปิลช่วยแก้อาการอารมณ์แปรปรวนจากอาการอยากของหวานอีกด้วย โดยผสมน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำอุ่นดื่มวันละ 2-3 แก้วกินอย่างถูกวิธี แพทย์หญิงจูดี้โกลสโตน ผู้เชี่ยวชาญด้านการลดน้ำหนักและชะลอวัย สมาชิกสมาคมวิทยาลัยแพทย์อเมริกัน หรือ American College of Physicians ประเทศสหรัฐอเมริกา แนะนำวิธีกินน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์อย่างถูกวิธีดังนี้ น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์มีฤทธิ์เป็นกรดก่อนกินทุกครั้ง ควรเจือจางด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำผลไม้ เพราะน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์เข้มข้น อาจทำลายเคลือบฟัน และเนื้อเยื่อบริเวณปากและลำคอได้ ผู้ที่มีโพแทสเซียมในเลือดต่ำ เป็นโรคกระดูกพรุน หรือโรคเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อนกิน น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ทำปฏิกิริยากับยาบางชนิด เช่นยาขับปัสสาวะ ยาระบาย ยารักษาโรคเบาหวานและโรคหัวใจ ฉะนั้นผู้ที่รับการรักษาด้วยยาดังกล่าว จึงควรหลีกเลี่ยงวิธีเลือกซื้อและเก็บรักษา เลือกซื้อน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์ที่บรรจุอยู่ในขวดแก้ว มีฉลากระบุชื่อและที่ตั้งของแหล่งผลิตชัดเจน มีเครื่องหมายอย.หรือเครื่องหมายรับรองคุณภาพมอก.ทั้งนี้ควรสังเกตวันหมดอายุบนผลิตภัณฑ์ร่วมด้วย เพราะหากเลยวันหมดอายุ สีกลิ่นรสชาติและคุณภาพของน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์อาจเปลี่ยนแปลงไป หลังจากเปิดขวดควรปิดฝาให้สนิท เก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ในที่มืดและแห้ง เช่นตู้เก็บเครื่องปรุงภายในครัวเพื่อป้องกันการระเหย และยืดอายุการเก็บรักษากินแบบไหนไม่มีโทษ การกินแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้าที่เหมาะสมคือ วันละ 2 ช้อนชา โดยผสมกับน้ำหรือน้ำผลไม้ หากกินชนิดเม็ดแนะนำขนาด 285 มิลลิกรัม แต่ควรพิจารณาให้ดีก่อนซื้อ เพราะจากรายงานวิจัยในปี 2005 ที่สหรัฐอเมริกา ศึกษาองค์ประกอบของแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้าชนิดเม็ด 8 ยี่ห้อพบว่า ส่วนประกอบที่ระบุไว้บนกล่องไม่ตรงกับปริมาณจริงที่มีอยู่ และมีส่วนประกอบแตกต่างกันการรับประทานแอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้าในปริมาณเล็กน้อยและไม่บ่อย ไม่ส่งผลเสียอะไร แต่ถ้ากินไปนานๆและปริมาณมาก อาจพบปัญหาดังต่อไปนี้ แอปเปิลไซเดอร์ไวเนก้ามีฤทธิ์เป็นกรดสูง เนื่องจากส่วนประกอบหลักคือกรดอะซิติก ถ้าดื่มโดยไม่ผสมอะไรเลย อาจทำลายสารเคลือบฟันหรือสารอีนาเมล เนื้อเยื่อในคอและปาก เคยมีรายงานว่าผู้หญิงคนหนึ่งกลืนแอปเปิลไซเดอร์วินิก้าชนิดเม็ดแล้วติดคอ และปรากฏว่าเนื้อเยื่อหลอดอาหารถูกทำลาย เวลาดื่มจึงควรเจือจางด้วยน้ำหรือน้ำผลไม้ก่อน ถ้าดื่มแอปเปิลไซเดอร์วินิก้าเป็นเวลานาน อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมต่ำและกระดูกบาง ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาโพแทสเซียมในเลือดต่ำหรือเป็นโรคกระดูกพรุนอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์ แอปเปิลไซเดอร์วินิก้าอาจมีปฏิกิริยากับยาที่กินอยู่ เช่นยาขับปัสสาวะ ยาระบาย ยารักษาโรคเบาหวานและโรคหัวใจ เพราะน้ำส้มสายชูมีโครเมียม ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงระดับอินซูลินได้ จึงควรปรึกษาแพทย์น้ำส้มสายชูรักษาโรคได้ แม้ไม่มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสรรพคุณของแอปเปิลไซเดอร์วินิก้าโดยตรง แต่ยังมีหลายการวิจัยในต่างประเทศที่พบว่าน้ำส้มสายชูมีสรรพคุณในการรักษาโรคคือ โรคเบาหวาน พบว่าน้ำส้มสายชูอาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ตัวอย่างเช่น งานวิจัยที่ศึกษาผู้ป่วยเบาหวานประเภท 2 พบว่าการรับประทานแอปเปิ้ลไซเดอร์วินิก้าวันละ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนอน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดก่อนเวลาอาหารเช้าได้ 4-6% โรคคอเลสเตอรอลสูง การวิจัยในปี 2006 พบว่าน้ำส้มสายชูช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดของหนูได้ แต่ในคนยังไม่พบว่าจะให้ผลเช่นที่พบในหนู โรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ งานวิจัยทางระบาดวิทยาพบว่าน้ำส้มสายชูช่วยลดความดันโลหิตของหนู และผู้ที่รับประทานน้ำสลัดที่มีน้ำมันและน้ำส้มสายชูผสมกัน สัปดาห์ละ 5-6 ครั้ง มีอัตราการเกิดโรคหัวใจต่ำกว่าผู้ที่ไม่ได้รับประทาน โรคมะเร็ง มีงานวิจัยพบว่าน้ำส้มสายชูอาจช่วยฆ่าหรือชะลอการเจริญของเซลล์มะเร็ง แต่การวิจัยทางระบาดวิทยาในคนยังให้ข้อมูลที่สับสนคือ มีผลการวิจัยว่าการรับประทานน้ำส้มสายชูลดความเสี่ยงมะเร็งหลอดอาหาร แต่อีกผลการวิจัยกลับพบว่าเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะช่วยลดน้ำหนัก มีการใช้น้ำส้มสายชูในการลดน้ำหนักมาเป็นพันปี โดยช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น ผลการวิจัยในปี 2005 พบว่าผู้ที่รับประทานขนมปังกับน้ำส้มสายชูเล็กน้อย จะรู้สึกอิ่มเร็วกว่าคนที่รับประทานแต่ขนมปังอย่างเดียวแอปเปิ้ลไซเดอร์วินิก้ามีประโยชน์ แต่ถ้ากินไม่ถูกหลักก็เกิดโทษได้ ต้องระวังค่ะ ทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ